ณชายป่าลึกที่ห่างไกลจากความเจริญ มีโรงเรียนเก่าแก่แห่งหนึ่งถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ผนังปูนแตกร้าว ต้นไม้เลื้อยปกคลุมไปทั่วอาคาร กระจกหน้าต่างแตกเป็นเสี่ยงๆ ราวกับดวงตาที่ว่างเปล่าจ้องมองออกไปสู่ความมืดมิด ชาวบ้านแถวนั้นเล่าลือกันว่า โรงเรียนแห่งนี้มีวิญญาณของเด็กนักเรียนที่เสียชีวิตอย่างปริศนาสิงสถิตอยู่ และในยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงแปลกๆ ดังออกมาจากภายใน แก้วและเอ็ม สองเพื่อนซี้ผู้ชื่นชอบการล่าท้าผี ตัดสินใจเดินทางมายังโรงเรียนร้างแห่งนี้ในคืนที่ฝนพรำ อากาศเย็นเยือกและชื้นแฉะ เพิ่มความน่าขนลุกให้กับบรรยากาศรอบตัว ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในรั้วโรงเรียน เสียงเปาะแปะ เปาะแปะ ของเม็ดฝนที่กระทบหลังคาเก่าๆ ก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราวกับเป็นเสียงนับถอยหลังสู่บางสิ่งบางอย่าง เงียบฉี่เลยว่ะ แก้วกระซิบเสียงแผ่ว ขณะที่เอ็มเปิดไฟฉายส่องนำทางเข้าไปในอาคารเรียนที่มืดมิด กลิ่นอับชื้นและกลิ่นดินโคลนคละคลุ้งไปทั่ว เมื่อเดินผ่านโถงทางเดินที่ยาวเหยียด แอด ดอท เสียงประตูห้องเรียนบานหนึ่งที่อยู่สุดทางเดิน ก็ค่อยๆ เปิดออกช้าๆ ราวกับมีใครบางคนกำลังเชื้อเชิญให้เข้าไปข้างใน ใครน่ะ เอ็มถามเสียงสั่น แสงไฟฉายส่องเข้าไปในห้องเรียนที่ว่างเปล่า โต๊ะเรียนและเก้าอี้ไม้ล้มระเนระนาด ฝุ่นจับหนาเตอะ แต่ไม่มีใครอยู่เลย ตึง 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 เสียงเหมือนลูกบอลกระดอนดังมาจากห้องโถงใหญ่ที่อยู่ชั้นล่าง ทั้งสองคนหันมองหน้ากันด้วยความตกใจ พวกเขารีบวิ่งลงบันไดไปอย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงห้องโถงใหญ่ พวกเขาเห็นเพียงความว่างเปล่า แต่แล้ว แกรก แกรก เสียงชอล์กขีดเขียนบนกระดานดำก็ดังขึ้นจากมุมห้อง ทั้งสองคนหันไปมองพร้อมกัน สิ่งที่เห็นคือกระดานดำที่ปรากฏตัวอักษรภาษาไทยหวัดๆขึ้นมาทีละตัว กลับ ไป ซะ โครม เสียงหน้าต่างบานใหญ่ แตกกระจายตามแรงลมที่พัดเข้ามาอย่างรุนแรง วีด วิว เสียงลมหอนดังยาวนาน ราวกับเสียงกรีดร้องโหยหวนของวิญญาณนับร้อย ต้นไม้ด้านนอกโบกสะบัดอย่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้นเอง ชิง เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างพุ่งผ่านพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความรู้สึกเย็นยะเยือกที่ปะทะใบหน้า และแล้ว ในความมืดที่สลัวนั้นเอง พวกเขาก็เห็นเงาตะคุ่มคุ่มๆร่างเล็กๆ หลายร่างกำลังยืนอยู่รอบตัวพวกเขา เงาเหล่านั้นค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ กรีด เสียงกรีดร้องดังสนั่นก่อนที่ทุกอย่างจะจมดิ่งลงสู่ความมืดมิด ไม่มีใครพบแก้วและเอ็มอีกหลังจากคืนนั้น โรงเรียนร้างแห่งนั้นยังคงตั้งตระหง่านอยู่กลางป่า พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เล่าขานกันว่า พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ